อับดุลเอ้ย ถามอะไรตอบได้เลย
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ถามกฎหมายตอบได้
ตอบได้ถามมา
กู้ยืมเงินแล้วไม่ได้จ่าย ต่อมาเจ้าหนี้โพสต์ประจานทำอะไรได้บ้างคะ
อ้าวการกู้ยืมเงินนะกฎหมายเขียนไว้ชัดๆว่าการกู้ยืมเงินเกินมา 2,000 บาทขึ้นไปเนี่ยจะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือและเคสนี้เนี่ยมีหนังสือด้วยนะครับแต่แสดงว่าตามคำถามแสดงว่าลูกหนี้เนี่ยไม่ได้ชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ นะครับเจ้าหนี้คงทวงถามนะถามบ่อยๆคงหมดโมโหนะก็เลยไปโพสต์ประจานทางโลกโซเชียลหรือจะไปทาง Facebook ก็ดีเรามาฟังกันว่าการที่เจ้าหนี้โพสต์ประจานแบบนี้ถือว่าเจ้าหนี้เสี่ยงมีเจ้าหนี้หลายท่านเลยนะครับที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็มายืมเงินฉันไปอ้าวทนายเขามายืมเงินฉันไปยืมไปตั้งนานนี้แล้วบอกว่า3 เดือน 5 เดือนจะคืนก็ไม่คืนสักทีทวงดีๆแล้วก็ไม่ให้โมโหไงโมโหเลยโพสต์ประจานมันเลยว่าโอเค